สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของโปรไฟล์ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้กับเพื่อนๆได้เลยนะก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผม ให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะ คลิกเข้ามาแล้วเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผม ก็กรอกข้อมูลต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็กดติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอนะผมเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอ หมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ตัวนี้ได้เลยนะ ก็เลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะลิงก์เอาไป copy ลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมเป็นโปรไฟล์นี้นะผม copy มาได้เลยนะ คัดลอกแล้วก็วางได้เลยนะ ตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่สามร้อยสิบแปดคนนะผมก็ใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะ ใส่ไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม เอ่อขึ้น โดยที่ด้านซ้ายตรงนี้นะผมจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างตรงนี้นะผมเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยเป็นปุ่มเขียวๆอย่างนี้เลยนะ ต่อไปในส่วนของเมนูเติมเงินนะผม ก็จะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะ สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนๆนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผม หากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดไปนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้นะปุ่มไลน์นี่คลิกเข้าไปนะผมก็เป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียว ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์นะผมครบ ห้าร้อย บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะครับ ถือว่าดีจริงๆนะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถ ดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดผู้ติดตามน่าจะเพิ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ สามร้อยสิบแปด คนนะเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะ สามร้อย อ่า กำลังทยอยเพิ่มเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผม เดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ครับผม หลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผม ตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม จากเมื่อกี้ สามร้อยสิบ กว่าคนนะผม ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวนะผม ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผม เว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social นะผม เว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดไลค์ ยอดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะผม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok ก็สามารถทำได้เช่นกันนะผม มีอีกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะผมที่ผมไม่ได้เอ่ยขึ้นมานะผม อินจะ ขออภัยนะผม Instagram หรือว่า Twitch ก็สามารถทำได้นะผม เพื่อนๆสนใจใช้บริการเอาคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนะเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ